สวัสดีครับทุกคนวันนี้กันดั้มนะครับ ก็จะมา อ่านจดหมายที่ทุกคนส่งมาให้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอ่านจดหมายของแฟนคลับทุกๆคนที่ส่งมาให้นะครับ
วันนี้บุญก็จะมาอ่านจดหมาย ที่แฟนคลับและมัมมี่ทุกคนส่งให้บุญนะครับ
วันนี้ผมกำลังจะมามาเปิดจดหมายนะครับผมที่ได้รับจากการไปถ่าย stage สามเมื่อวานมานะครับ
วันนี้เราก็จะมาอ่านจดหมายจากแฟนคลับนะครับ ที่เขาให้เจมมา
ครับวันนี้ก็ผมจะมาเปิด อ่านจดหมายนะครับที่ ทุกคนให้มานะครับ
เราจะอ่านจดหมายของแฟนๆที่ส่งมาให้นะครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าไม่เคยมีใครส่งจดหมายแบบนี้มาให้เลย แบบตั้งใจเขียนมาให้กันดั้ม ไม่รู้ยังไงทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าในนี้มันเยอะมากนะจดหมายที่ทุกคนให้มา แล้ว stage นั้นตรงกับวันเกิดพอดีด้วยครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาครับนี่นะครับเริ่มที่ซองนี้นะครับ โคอู้พี่คนนี้ตามตั้งแต่กัน cover dance นะครับขอบคุณนะครับกันจะไปอ่านอีกรอบนะครับทุกฉบับเลยขอบคุณมากๆนะครับเขียนมาอีกนะครับทุกคน อยากอ่านมาก อันนี้มีทำ art แบบนี้ด้วยน่ารักมากในกล้องมันกลับด้านอ่ะเป็นคู่สีที่น่ารักอ่ะเป็นสีเขียวกับเหลือง โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ ดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ารักเป็นฉบับจิ๋ว ชื่อกันดั้ม อุ้ยน่ารักมาก กำลังใจดีๆอีกแล้วอ่ะ ในการทำ เส้นทางตรงนี้กันรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดคือ แรงกำลังใจครับแล้วก็ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าเราทำไปแล้วใครจะฟังเรานอกจากทุกคนทุกคนคือกำลังใจของการเป็นศิลปินอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะชอบชอบชอบแต่นี่ซองน่ารักมากคือพยายามแกะให้ซองไม่ขาดอ่ะ อู้ โพสต์อีกน่ารักอีกแล้ว ดูกระดาษทุกคนน่ารักทำไมทุกคนหากระดาษอะไรอย่างงี้น่ารักกัน เก่งมากๆอ่ะกันชอบมากพี่คนนี้ Happy Birthday ให้ด้วยนะครับ Happy Birthday นะคนเก่งมีความสุขมากขอบคุณมากๆนะครับเอ้ยอันนี้มาเป็น การ์ด กันชอบคิตตี้ครับทุกคน ชอบคิตตี้โบสีแดงต้องเป็นโบสีแดง กับชุดสีน้ำเงินน่ารักมาก โอ้ขอบคุณนะครับมามีเขาเขียนว่ามามีขอบคุณมามีมากๆนะครับ เว้ยนี่เป็นแบบเล็กๆน่ารักพกพาง่ายน่ารักมากๆโอเคสวัสดีครับน่ารักมากสวัสดีจ้ากันน้ำซ่าตัวแรงสองบ้านหนึ่งฝันเออตัวแรงไปอีกครั้งหน้านะครับทุกคน ลงให้ทันนะครับแล้วก็มาเชียร์เพื่อนๆกับกันดั้มเยอะๆนะครับเอาเป็นว่า รอดูทุกคนอยู่นะครับที่จริง stage ล่าสุดเห็นนี้ด้วยมีทุกคนทำป้ายเชียร์มาให้น่ารักมากๆจริงๆเราเห็นของทุกคนนะครับอันนี้อันนี้ เออให้ไปเลยโอ้ยขอบคุณขอบคุณครับที่ให้ไปเลยนะครับอู้อันนี้มีคิตตี้แปะด้วย ว้าว ขอบคุณมากมากนะครับเชียร์เชียร์ ที่จริงเห็นหลายๆอย่างเลยแบบ inter fan เยอะแยะเลยมีหลายประเทศมากก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ support กันนำคนนี้นะครับอุ้ยคนนี้มีอีโมจิเยอะมาก น่ารักขอบคุณมากๆนะครับแต่ข้อนี้น่าจะทำได้ตลอดไปก็คือได้กินแต่ของอร่อยกันน้ำกินของอร่อยสุดๆครับโอ้โหอันนี้น่าจะส่งมาคล้ายๆกัน โห อันนี้จากประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห เคยสร้างนานมากตอนนี้ น้องคนนี้เป็นพี่ปีสองแล้วนะครับสองฉบับสุดท้าย เวอร์คนนี้มีรูปด้วยน่ารักมาก พี่เขาวาดหนวดแมวให้ด้วยน่ารักมากๆน้ำสู้ๆน้ำสู้ๆ love you ครับ love you too ครับ สู้ๆแน่นอนครับเพราะว่าได้กำลังใจดีๆจากทุกคน มีพี่หมีข้างหน้าด้วยทูกันนั่งสวัสดีครับสวัสดีกันสามปีอุ้ยทำไมทุกคนเออทุกคนรู้จักเรานานมากอันนี้รู้จักมาสามปีแล้วขอบคุณมากๆนะครับที่เขียนจดหมายหากันทุกคนแบบมีเขียนลายมือมีเขียนอะไรต่างๆตกแต่งน่ารักมากๆกันแบบ fulfill มากจากการไปซ้อมมาแล้วมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือคงมีความสุขแบบมากๆแน่นอนขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวคราวนี้กันไป ขอตัวอ่านต่อนะครับรู้สึกว่าอยากอ่านแบบละเอียดยิบๆเลยไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ส่งมาให้เยอะมากกว่าที่คิดมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งมาให้แบบ ดีใจมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะนะทูคินมั่นใจเข้าไว้แกเก่งที่สุด ขอบคุณนะครับ อันนี้พี่คินโอ้ขอบคุณนะครับฝากติดตามพี่แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Two Houses Project ทุกๆคนเลยนะครับฝากผม แล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะน้องๆทำเต็มที่มากๆแล้วก็ซ้อมมากันหนักๆมากจริงๆนะฮะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะอันที่สามขออนุญาตแกะนะครับ ชุบชุบชุบโอ้ คือยาวมากขอส่งแรงเชียร์ให้ว้ายน่ารักจังเลยเอาจริงๆทุก ทุกๆอย่างที่ส่งมามันมีค่าต่อผมมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็มันก็เป็นเส้นทางที่เอาจริงๆก็เป็นเส้นทางที่เหนื่อยมากๆแล้วก็เป็นเส้นทางที่ใหม่มากๆผมต้องพยายามมากๆเลยก็เลยขอบคุณจริงๆนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมแบบ มีแรงสู้ต่อมากๆเลย อืมโอ้เขาทำมาดีมาก น่ารักมาก ดูแลสุขภาพกินเยอะๆนอนให้พอแล้วก็อย่านอนดึกมากอุ้ยอันนี้น่ารักมาก แต่เขาทำมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมีสตุสติกเกอร์สติกเกอร์ด้วย อุ้ยนี่ไงมีจดหมายอยู่ข้างในแล้ว โอเคมันมีจดหมายข้างในโอเคไปละ ฉบับต่อไป รักหนูนะลูกสู้ๆกับการแข่งขันนะครับเอาใจช่วยหนูเสมอนะน่ารักมาก อ่านแล้วฮิวใจมาก <laughs> อุ้ย อันนี้มีรูปด้วยมันคือรูปผมเอง และมันก็คือรูปผมในตอนวันเกิด แล้วก็มีรูปผมอีกน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะครับอันนี้น่ารักมาก มีรูปด้วยผมดูเหมือนจะแสดงสีหน้าหรืออะไรไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ผม รู้สึก ขอบคุณจริงๆนะครับแบบขอบคุณมากๆ จริงๆจากใจ ผม เป็นกำลังใจให้พี่คินนะคะสู้ๆแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพร่างกายสำคัญมาก อันนี้อันหนึ่งอีกฉบับหนึ่ง แล้วก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้คินเสมอนะครับผมและน้องๆทำเต็มที่มากๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ทุกคนเลย อันนี้อีกฉบับหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม ซองน่ารักมาก ทูคินขอให้ทุกคนได้เห็นความตั้งใจและความทุ่มเทสิ่งที่ตัวเองรักของคิน ขอบคุณนะครับ ผมตื้นตันใจมากๆจริงๆนะ ทุกคนเลยที่ส่งมาให้แบบ คินอย่าลืมภูมิใจในตัวเองด้วยนะสู้กันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ฉบับสุดท้ายของเราในวันนี้ขอให้คินมีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ไปตลอดเลยนะเราจะคอย support คินอยู่ตรงนี้นะไม่รู้จะพูดยังไงดี มันคือแบบ เนี่ย ที่ส่งมาให้ผมมันมันก็เยอะมากๆสำหรับผมอะแล้วก็ ขอบคุณ จริงๆขอบคุณมากๆที่ support ผมคนนี้ ดีใจมากๆที่ ทุกคน ชอบในตัวผมที่ผมเป็นผมแล้วก็ถึงแม้ว่าบางทีผมอาจจะรู้สึกเหนื่อยไปบ้างแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยทุกคนคอย support ผมหรือรักผมหรือภูมิใจในตัวผม ทำให้ผมแบบ อยากจะสู้ต่อ ไปเรื่อยๆ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยที่ support แล้วก็ขอบคุณที่ส่งจดหมายมาให้กำลังใจผมนะแล้วก็ฝาก support ผมแล้วก็ฝากเอ็นดูน้องๆเพื่อนๆทุกคนในรายการนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆจาก จากใจอยากจะให้ทุกคนมีรอยยิ้มกับตัวเองให้เยอะๆเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แค่ผมที่ทุกคนอยากให้ผมมีรอยยิ้มแต่ทุกคนก็ต้องมีรอยยิ้มด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับจดหมายมากๆเลยนะครับไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาอ่านอีกนะ
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทุกคนก่อนเลยที่มาเชียร์บุญใน stage สามในครั้งนี้ รวมถึง ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้บุญผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็คอยติดตามบุญในรายการตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้ ขอบคุณมากๆเลยครับ เหมือนที่บอกไว้ก็จะมาอ่านจดหมายที่ แฟนคลับทุกคน ส่งมาให้บุญครับ เริ่มอ่านจากอันนี้ก่อนเลย นี่ ทำจดหมายได้น่ารักมากๆเลยครับ ขอบคุณมาก ติดหน้าบุญพร้อมกับข้างหลังก็มีน้องหมาด้วย หน้าเหมือนน้องมุนบินเลย มีสติกเกอร์มอทิสด้วย คือบุญชอบมอทิสมากครับ ขอบคุณมากๆเลย โหเยอะมาก แล้วอย่าลืมขอบคุณตัวเองภูมิใจในตัวเองเยอะๆที่ทำงานหนักทุ่มเทฝึกซ้อมมาเสมอ อ่านรู้เรื่องครับ แล้วจริงๆลายมือน่ารักมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้ นี่ อันนี้เขามาเป็นแบบ template น่ารักมากเลยครับ รู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าเต็มที่ทุกโชว์ แต่อย่ากดดันตัวเองเกินไปนะครับ ซาราเงโย ขอบคุณนะครับ จะต้องแกะอย่างละเมียดละไมครับ ไม่ให้มีรอย พี่เก่งมาก อย่ายอมแพ้กับฝันนะ โอ้ ขอบคุณครับ นี่ อันนี้มาเป็น template อีกแล้ว เขาบอก to บุญ ขอบคุณมากครับ อันนี้มาเป็นการ์ดเลย การ์ดจิ๋วแต่แจ๋วครับ เป็นตัวเองแล้วทำให้เต็มที่ไปเลยนะ สู้เข้าจะหนุ่ม ขอบคุณนะครับ มีการวาดไดโนเสาร์ด้วยครับ นี่ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้มาเป็น template อีกแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังคอย support กันแล้วก็ยังไม่ลืมกัน บารมีทุกคนคอย support นะครับ Fighting ครับผม นี่ อันนี้มาเป็นจดหมายอีกแล้ว น้องบุญยิ้มเยอะๆนะครับ ผมก็ดีใจที่ได้ค้นพบเจอเหมือนกันนะครับ ดีใจมาก โอ้ว้าว นี่ บุญจะทำเต็มที่ใน stage หน้าๆให้ทุกคนเห็นแน่นอนครับ นี่ จริงๆทุกคนได้เขียนมาแบบ น่ารักมากเลย บุญจะเก็บไว้แบบในในในห้องนอนบุญแน่นอนครับ มัมมี่ มัมมี่บอกว่า สวัสดีครับน้องบุญ ไม่พูดเยอะแต่รักนะ นี่ รักมัมมี่ครับ ยิ้มได้ทั้งวันแล้ว นี่ อันนี้ก็น่ารัก น้องบุญกลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้วหนึ่ง รักเหมือนกันครับ ทูบุญบุญ ถ้าเหนื่อยหรือท้อยังมีอะไรมีทุกคนอยู่ข้างๆบุญนะ ดีใจที่ได้ติดตามบุญอีกครั้งนะ เก่งมากๆเลยครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจให้เสมอตามเชียร์อยู่ตลอดเวลานะครับ บุญสัญญาว่าบุญจะกลับไปอ่านของทุกคนให้หมดเลยนะครับ และจะเก็บไว้ให้เป็นอย่างดีเลย บุญว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าของบุญอีกชิ้นหนึ่งเลยที่บุญจะเก็บไว้แน่นอน ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่แต่อยากบอกว่ารัก แล้วก็บุญจะเป็นรอยยิ้มและจะเป็นความสุขให้ทุกคนเป็นไปตลอดไปเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บุญต่อ แล้วก็สู้ไปพร้อมกับบุญและเดินไปพร้อมกับบุญนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเหนื่อยหรือท้อจะรู้สึกไม่สบายใจอะไร ขอให้บุญเป็นรอยยิ้มและเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย
ขอเริ่มที่อันนี้เลยนะครับผมอันแรก น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบว่าสีชมพูอย่างนี้ด้วยเฮ้ย always support you ขอบคุณนะครับอืมน่ารักมากเลย อันนี้ enjoy กับโชว์ขอให้มีคนรักและโอบกอดสตองเยอะนี่น่ารักมากเลยขอบคุณครับ นี่มีรูปผมด้วย แล้วก็อันนี้น่ารักมากเลยครับผมนี่มีแบบว่ามีสติกเกอร์สติกเกอร์เต็มไปหมดเลย แล้วก็ข้างหลังเป็นคำพูดนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจ นี่ นี่อันนี้ต่อไปเป็น Hello Kitty ด้วยวิแกะยากจังเลยผมกลัวทำขาด หุ้งขาด มันไม่ได้ขาดขนาดนะครับ ขาดนิดหน่อย แต่ว่าผมจะพยายามฮะ จะรอดูวันที่อยู่บนเวทีมีคอนเสิร์ตของตัวเองนะ ได้เลยครับผมนะครับอุ้ยอันนี้เหมือนอังเปาเลยอ่ะ เหมือนตอนตรุษจีน อุ้ยใส่เสื้อสีแดงด้วย แต่ว่าอันนี้น่ารักมากเลยครับสติกเกอร์ อู้น่ารักมาก อันนี้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รวมมิตรหน้าสตองครับ มีแฮมสเตอร์ด้วยดูดิ ดี ก็รีบทำป้ายเชียร์เลย อุ้ยทำป้ายเชียร์ด้วยเหรอครับ 사랑해요 อู้ อุ้ยมีแต่อันน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้วาดเป็นแฮมสเตอร์มาด้วยนะครับ เป็นสัตว์ประจำตัวของผมเองผมหน้าเหมือนแฮมสเตอร์ไหม แล้วก็คนนี้ก็เขียนว่าสู้ๆนะ let's debut always support หนึ่ง วันนี้เป็น Post-it นะครับ สตองยิ้มแล้วโลกสดใสมากๆยิ้มเยอะๆครับ ขอบคุณครับ นะอันนี้ก็น่ารัก อุ้ยมันน่ารักหมดเลยอะผม คลิปนี้ทุกคนจะได้ยินผมพูดคำว่าน่ารักหมดเลยนะครับผม ดี อันนี้เป็นสตองแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะมี texture ข้างในมีชื่อสตองแบบนี้หลาย ๆ อันด้วย ป้าเป็นสีม่วงนะครับ น่ารักมาก เราดู stage ต่อไปของสตองจะ support กว่าได้เลยขอบคุณนะครับ ลายมือน่ารักมากเลย นี่ ขอบคุณครับ มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะในวันที่มันเหนื่อยแล้วมันจะอ่านแล้วมันจะฮิวใจมากๆเลยครับ จริง ๆ ไม่ว่าจะได้รับจดหมายอะไรมาจาก ทุกๆคนตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ก้าวเข้ามาทำอะไรแบบนี้ แล้วตั้งแต่มีคนแบบให้ของหรือให้จดหมายมาผมยังเก็บไว้ทุกฉบับเลยจริงๆฮะผมจะมีคลังในการเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ครับผมเพราะว่าผมถือว่ามันเป็น energy ที่ดีมากแล้วก็ผมแค่คิดว่าจริง ๆ แล้วทุกคนไม่ต้องทำให้ผมก็ได้ แต่ว่าแบบว่า ในเมื่อทุกคนทำให้ผมก็ ผมก็รู้สึกขอบคุณมาก แล้วผมก็จะเก็บรักษามันไว้อย่างดีนะครับ นี่เขาเขียนว่ามาเชียร์แล้วนะ เปิดอีกด้านเพื่อพบกำลังใจนี่ อุ้ยพี่คนนี้เขียนมายาวมากเลย มีอ่าใบ clover นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีเฮ้ยอันนี้เป็น feel แบบว่าพิมพ์มาด้วยน่ารักมากเลยฮะ นี่เขาบอกว่าเป็นแรปเปอร์ที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วก็มอบตำแหน่งให้เองด้วยนะ เขาขอให้สตองมีเวลานอนมีเวลาเที่ยวมีเวลาดีๆนะได้เลยครับ ขอบคุณครับ อุ๊ อันนี้น่ารักมากก็มีสติกเกอร์เขียนว่า เอส ที แล้วก็เป็นหัวใจแบบนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก เขาทำเป็นแบบว่าเหมือนเป็น feel แบบ art ด้วยนะฮะ แบบตัดแปะตัดแปะ อุ้ย อันนี้เป็น feel กระดาษ เอ สี่ นะครับผม แล้วก็มีรูปผมอยู่ตรงนี้ด้วย จะต้องอาจจะชอบหมาชอบแมวแต่พี่ชอบหนูนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้คือฉบับรองสุดท้ายแล้ว มีโน้ตข้างในครับผมเฮ้ย ได้เจอครั้งแรกตอน Busking บทโอลิมปัสไม่ได้ไป ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่าหวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ นี่และนี่ก็คือจดหมายฉบับสุดท้ายนะครับผม นี่โตขึ้นเยอะเลยเก่งขึ้นเยอะเลย ขอให้ประสบความสำเร็จรอดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ท้ายสุดนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ อ่ามอบกำลังใจอะไรดีๆแบบนี้ให้ผมผมรู้สึกขอบคุณมากมากอย่างที่พูดไปเลยครับหวังว่าจะได้เจอทุกคนในเร็วๆนี้แล้วก็ขอบคุณที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้ผมมาไม่ว่าจะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ตอนไหนก็ตามแม้แต่กระทั่งตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆครับผมที่แบบว่าทำให้อะไรอย่างนี้ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
เรามา อ่านกันเลยฮะ เออผมอยากรู้ว่ามันมีกี่ฉบับอะเราจะเริ่มจาก Post it เนี่ยครับ ขอให้แกมีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้ ผมก็มีความสุขมากๆครับกับการเดินทางในสายนี้ แล้วก็ ขอบคุณที่ ชอบโชว์ที่ผมตั้งใจทำโชว์เดี่ยวออกมานะครับ ผมจะคอยพัฒนาตัวเองแล้วก็ คอยทำโชว์สนุกๆมาให้พี่ๆดูกันนะฮะอุ๊ยเขาพับกันได้ยังไงอ่ะ เจมส์อุ้ยมีแพนด้า ผมชอบแพนด้ามากครับ จอเจมส์สุไม่ใช่นะฮะต้องเป็นจอเจมส์สึนะฮะ ก็ขอบคุณที่ คอยเชียร์ผมมาตลอดนะครับ อุ้ยผมชอบอ่านแบบอะไรแบบนี้มากครับ ถ้าถ้าสมมติว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว แล้วทุกคนเห็นก็อย่าลืม อย่าลืมส่งมากันอีกได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมชอบอ่านจดหมายมากครับ มันดีต่อใจ ได้ วิอันนี้เขาเอารูปผมตอนเด็กมาใส่ด้วยอะ ได้ เหมือนกันไหม เจมส์สุเจมส์สึนี่ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็รูปน่ารักมากๆเลย ผมจะไม่อยากให้ทำมันขาด ว้า ผม ผมผมขอโทษนะ ขอให้ได้กินของอร่อยทุกวัน เอ้ย ผมชอบกินของอร่อย อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้เขาเป็นรูปอะ นี่จะคอยดูความสำเร็จของเจมส์ในอนาคตเสมอสู้ๆครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ขาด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 เอ้ย แต่ซองน่ารักมาก แล้วก็เขามีรูปตอนที่สมัยผมยังแบบผมสีอยู่เลยครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่ว่าผลจะออกมาตามที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ทุกคนเชื่อในตัวผมครับ ผมจะทำออกมาให้เต็มที่ ผมก็ไม่เสียใจครับ เพราะว่า อย่างน้อยผมก็ได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ได้สนุกกับทุกคนบนนั้นแล้ว ถือว่ามันก็เป็นการที่ประสบความสำเร็จของผม ความฝันระดับหนึ่งแล้วเนี่ยครับ อุ้ย น่ารักอ่ะ นี่แหละตัว อ๋อ ตัวพ่อ Two Houses ทุกคนดูชอบคุมเกมกันนะ ผมก็ชอบครับ เป็น stage ที่ ดูจะเป็นผมดีว่าผมชอบเต้นนะ น้องเจมส์คือคนแรกที่สะดุดตาสะดุดใจฮะ <laughs> ใครที่เป็นกำลังใจให้ผม ผมก็จะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนนั้นยิ้มในทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ไม่อยากให้ ทุกคนต้องมาทุกข์หรือเศร้าหรือเสียใจกันนะฮะ อย่าลืมมีความสุขในทุกวันกันเยอะๆนะครับ อันนี้เป็น เป็นหมีฮะ พี่เจมส์สึฮ่าฮ่า 안녕하세요 ผมรักทุกคนนะฮะ ที่ส่งมาให้ เฮ้ไม่เป็นแบบนี้จะได้คอยได้หน่อยนะ ขอบคุณนะครับ น่ารัก อุ้ยมีสติกเกอร์ด้วยเพิ่งเห็น อันเนี้ย ขอบคุณนะครับ น่ารักมากๆเลย ไว้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ไปติดเดี๋ยวจะเอาไปติดนะ สวัสดีครับสุดหล่อ <laughs> ผมจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ขอบคุณที่ให้ผมเป็นที่หนึ่งในใจนะครับ แล้วก็ ผมพูดแล้วก็บ่อยมาก ผมตื่นเต้นมากๆฮะกับ stage สาม หน้าเหมือนกันไหมแพนด้า สุดหล่อที่เก่งที่สุดของเรา ก็ผมจะพยายามลง TikTok บ่อยๆนะครับ ปกติผมไม่ค่อยลง TikTok ครับ แต่ว่า ผมจะพยายามลงบ่อยๆ ขอบคุณในการที่ช่วยให้พี่ผู้โชคดี อุ๊ย ดูตั้งใจอะไรมากอะ คือผมชอบอะไรแบบนี้มากครับ แบบ มันเป็นงานที่แบบทำเองแบบ handmade อะไรเงี้ยครับ หายเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าจดหมายของทุกๆคน เขาบอกว่าไว้เจอกันอีกก็ ไว้เจอกันอีกนะครับ อุ๊ย น่ารักอ่ะ น่ารักจัง ขอบคุณนะครับ โอ้ย นี่ก็น่ารัก น่ารักมากเลยฮะ นี่คือ จดหมายของเราทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนครับ แล้วก็ไม่รู้เลยผมแค่อยากจะขอบคุณที่คอยให้กำลังใจผมขนาดนี้ เพราะว่า ผมไม่คิดเลยครับว่าจะมีคนคอย support แล้วก็มีคอย ให้กำลังใจผม มากขนาดนี้ ผม อยากทำมันให้ออกมาดีที่สุด แล้วพอผมตั้งใจทำแล้ว แล้วทุกคนชอบผมก็ดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็หวังว่ารอบๆต่อไปผมจะทำมันออกมาได้ดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็ให้ทุกคนนั้นชอบแล้วก็สนุกไปกับมันมากด้วยนะฮะ ขอบคุณจริงๆเลยครับ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง เหมือนกันด้วยนะฮะ ไม่อยากให้ทุกคนป่วย หวังว่า รอบหน้า ทุกคน จะ support ผมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็จะคอย support ทุกคนเหมือนกันครับ ไว้มา ส่งจดหมายให้อีก แล้วก็ ไว้ มาเชียร์กันอีกเยอะๆนะครับ รักทุกคนครับ
โอ้ ว้าวเขินจังเลย <laughs> Oh my god เขินมากเลยครับเท่มากเลยผมชอบมากๆเลยครับมัน ผมชอบสีดำกับสีขาวอยู่แล้วแล้วก็ โอ้ผมชอบชอบมากครับชอบมากๆเลยขอบคุณนะครับ อันนี้ โอ้เข้าเข้ามากมันแบบว่าผมชอบมากๆเลยมัน perfect มากเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าชอบครับมันแบบ ถูกถูกใจครับถูกใจมากๆเลยครับเท่มากเลย เลยผมแต่ว่าผมเขินหน้าตัวเองมากเลย จะมีเอ่อเป็นหน้าผมแล้วก็เห็น pattern ตรงนี้แล้วก็ นี่เป็นโซเชียลมีเดียนะมีวันเกิดผมด้วยตรงนี้แล้วก็ชื่อจริงผมด้วยอันนี้คือเท่มากเลยครับเท่มากเลยขอบคุณนะครับผม จดหมายนะครับมีข้างหน้าเขียนว่า pattern นะครับผม Oh my god <laughs> ว้าว ขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อ โอ้ อันนี้นะครับ น่ารักมากเลย อันนี้โชว์ได้ไหมครับ ผมอ่านอ่านแล้วครับ โอ้ มีกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ที่โอ้ทำท่าเดียวกันกับในรูปเลย ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับกำลังใจดีๆแบบนี้ เพราะว่าแบบผมเครียดมากๆครับ แล้วก็ผมตั้งใจมากๆ แล้วมันก็มีแรงกดดันหลายอย่างครับผม มันเลยก็หนักมากๆครับ มันเลยต้องการกำลังใจมากๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ที่ติดตามแล้วก็คอยเชียร์ผมนะครับ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกดีใจมากๆ มากๆที่สุดเลยครับ แบบเป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่แบบได้จดหมายได้อ่านคอมเมนต์จากทุกๆคนแล้วมันอ่านแล้วมันรู้สึกดีใจครับ มันมันพูดไม่ถูกเหมือนกันครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากๆแล้วไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้พอได้อ่านแล้วมันก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ เพราะว่า stage เดี่ยวตอนนั้นก็ผมกังวลมากๆครับ เพลงเพลงยากมากจริงๆครับ กังวลครับ แต่ว่าพอได้อ่านแล้วมีคนชอบดีใจครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ผมขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ จะจะตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไปครับ นี่น่ารักมากเลยครับ เป็นซองจดหมายแล้วก็มีรูปผมด้วย ก็โอ้ดีเลยนะเนี่ยสีดำขาว เท่แล้ว โอ้ ผมต้องเปิดยังไง ผมผมผมแกะได้เลยใช่ไหมครับ โอ้ my god ขอบคุณมากๆจริงๆครับ โอ้ ขอบคุณขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่เอ่อเห็นถึงความสามารถของผมนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ ก็ขอบคุณนะครับโอ้อ่านแล้วมีกำลังใจขึ้นมากๆเลยครับ อ่านแล้วจะร้องเลยครับ ก็ดีใจมากๆครับ โอ้อันนี้แต่ว่าอันนี้อันนี้เท่มากเลยนะครับ มีมีลายตรงนี้ด้วย อ่านแล้วมันมันผมพูดวนไปวนมามากเลยตอนนี้คือเพราะว่าอ่านมันอ่านแล้วมันมีกำลังใจขึ้นมากๆอย่างที่ผมบอกว่ามีหลายอย่างที่ต้องทำใช่ไหมครับ แล้วก็หลายอย่างที่ต้องฝึกมันเลยแบบว่ากดดันมากๆครับ แล้วก็พอได้อ่านแล้วมันมีกำลังใจทำต่อมากๆครับ ดีใจที่ว่ามีคนชอบในตัวผมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากเลยนะครับ มากๆเลย แล้วก็พอได้อ่านแล้วมีคนชอบทั้งเสียงทั้งการเต้นของผม ได้กำลังใจมาก็ดีใจมากๆครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อุ้ยมีอันนี้มีรูปด้วย
ว้าววันนี้มีเป็นรูปเลยโอ้วันนี้วาดเป็นรูปเลยนะครับอุ้ยไปแล้วครับโอเคได้ครับ
ถ่ายคลิปไป บอกทุกคนว่าเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบ
คลิปโล
อาร์ตี้เจี๊ยบน้อยหลานป้าสู้ๆ อาร์ตี้ มีสติกเกอร์ติดมาให้ด้วยผมขอวางกล้องไว้ตรงนี้ได้ไหมนะ ถึงน้องอาร์ตี้สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนผมแล้วก็เชื่อในตัวผมมากๆ น่ารักมากทุกคน แบบเลิศขอบคุณนะครับ มีจดหมายเล็กๆด้วย ถ้าแกเหนื่อยก็พักเยอะๆ ร่างกายสำคัญที่สุดนะ รอดูได้เลยครับทุกคน สักวันผมจะทำให้ทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพในตัวผม อยากให้ทุกคนรอถึงวันนั้นเหมือนกันครับ อืม ทูน้องอาร์ตี้ผมจะไม่ร้องไห้แล้วนะ เพราะว่าผมร้องไห้มาสามวันแล้ว แล้วมันเหนื่อยอ่ะ ขอบคุณนะครับ ผม ผมขอโทษที่ตั้งใจโชว์ให้ดูไม่ได้นะครับ แบบถ้ามีโอกาสก็จะโชว์ให้เต็มที่ครับ เจี๊ยบเล็กอาร์ตี้หลานยาย <laughs> เราจะขอมองการเติบโตและเป็นกำลังใจให้จากทางนี้นะ สู้ๆครับคนเก่ง อ่าขอบคุณนะครับ จริงๆตอน busking แบบ ผมอยากเจอทุกคนมากๆเลยแบบคือผมไม่ได้เต้นกับคนอื่นใช่ไหมครับ แล้วแบบผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยากให้อะไรแฟนคลับกลับคืนไปบ้าง แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าต้องให้อะไรกลับคืนไป ก็เลยตั้งใจคุยกับทุกคนมากๆ ถึงมันต้องเดินเร็วมากๆ ผมพยายามคุยกับทุกคนให้ได้มากที่สุดครับ แบบขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันวันนั้นมากๆ แล้วก็รวมถึงวันที่ stage สามที่ทุกคนเข้ามาดูผมด้วย แล้วก็พี่ๆทั้งสิบสี่คนมากๆครับ อันนี้เป็น Post-it จากพี่ๆ แต่ว่ามีจดหมายหนึ่งเป็นจดหมายของตัวผมเองครับที่เขียนถึงตัวเอง จากอาร์ตี้ถึงอาร์ตี้ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียดาย เรายังมีอะไรให้ลองทำอีกเยอะมากๆ รักตัวเองให้มากๆ วันนี้ผ่านไปอีกวันแล้ว พรุ่งนี้แกจะเก่งขึ้น วันนี้ก็เก่งมากๆเลย ไว้ตื่นเช้าพรุ่งนี้เราเริ่มต้นกันใหม่นะ ผมแบบรู้สึกว่ามีอะไรจะพูดเยอะมากๆครับทุกคนแบบ feel ว่าแบบผมตั้งใจทำมันมากๆ มาตลอดหนึ่งปีแบบรู้ที่แบบทำอะไรไม่เป็นตั้งแต่แรกอะไรอย่างงี้ ก็ตั้งใจทำมันมากๆครับ แต่ผมก็ต้องสละสิทธิ์เพราะว่าร่างกายตัวเองมันไม่ไหว แบบมันไม่ไหวแน่ๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆที่ร้องไห้รู้สึกเสียดายที่ตั้งใจโชว์มากๆทุก stage เลย ตั้งแต่วันแรก เพราะว่าผมพลาดไป อี พี แรกผมก็ไม่อยากพลาดอีกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ตั้งใจทำมากๆ สุดท้ายผมตั้งใจมากๆจนลืมว่าตัวเองนั้นแบบไม่ไหวแล้ว ยิ่ง stage นี้ผมยิ่งตั้งใจมากว่าผมไม่รู้มันเป็นโอกาสสุดท้ายของผมหรือเปล่า อย่างน้อยก็ขอให้ได้ขึ้นโชว์ แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วสำหรับผม อยากขึ้นไปโชว์ให้ทุกคนดูมากๆ อยากให้พี่ๆทุกคนภูมิใจในตัวผม ผมรักพี่ๆมากทุกคนเลย แต่ก็อย่างน้อยก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เดินมาด้วยกัน ถึงแม้จะยังไม่ถึง แต่ก็ได้เดินมาด้วยกันแล้ว กับพี่ๆทุกคน อย่างน้อยก็ได้ลองเดินจับมือมาด้วยกัน ถึงแม้ว่าผมอาจจะต้องปล่อยมือไปก่อน แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เคยมาเดินมาด้วยกัน ผมจะตั้งใจส่งพี่ๆไปให้ถึงฝัน แล้วก็อยากให้ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ ถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากให้คนทำเต็มที่ สู้ๆแล้วก็ทำตามความฝันให้ตัวเองให้สำเร็จครับ ผมจะ อยู่ข้างหลังพี่ๆทุกคนแล้วก็ช่วย support พี่ๆทุกคนตลอด ถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีก็หันมาก็เจอผมอยู่ตรงนี้ตลอด ผมย้ายมาอยู่กรุงเทพตัวคนเดียวด้วยซ้ำแบบ เป็นหนึ่งปีที่เหงามาก แต่ก็มีพี่ๆทุกคนช่วยอยู่ข้างๆผมตลอด ผมว่าผมกำลังจะร้องไห้แล้ว ผมไม่อยากร้องไห้ ผมเหนื่อยแล้วอะยังไงก็ติดตามรายการ Two HOUSES แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ